สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ วันนี้ผม พาพี่น้อง มาเยี่ยมชมคอกของคุณลุงอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่นี่จะเลี้ยงแบบไหนมีวิธีการเลี้ยงยังไงเดี๋ยว คุยกับคุณลุงเลยสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับผม
คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับคุณลุง
ลุงลุงลุงวีระครับ
วีระ ครับผมลุงวีระ
เอ้ยไม่เอาลูกนะ
เลี้ยงวัวที่นี่มากี่ปีแล้วครับลุง
สามปีแล้ว
สามปีแล้วเนาะ
ครับผมครับ
ปกติลุงเป็นคนที่นี่ป่ะครับ
ผมคน อยู่นู่นนะนนทบุรีครับ คนนนท์
อ๋อเป็นเป็นคนจังหวัดนนทบุรีแต่ว่ามาอาศัยอยู่ที่นี่
ครับ มา นานแล้วฮะมาสมัยศูนย์เจ็ดอะมาตั้งแต่ศูนย์เจ็ด
มาตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดคุณลุงบอกพิกัดที่นี่นิดนึงว่าที่นี่
ครับผม
อ่าเลขที่อะไรหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรฮะ
แกแก ไอ้มานี่มานี่ก่อนนะ
<laughs> จำได้ไหมจำได้ไหม
มานี่ก่อนเร็ว
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นไรจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเข้า
นี่คือวัวของคุณลุงนะครับ เดี๋ยวจะจะคุยคุยกับคุณลุงว่า
ผมมีเยอะ
อ่า
ไอ้บ้าไอ้นี่ที่อยู่แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นแฟนคุณลุงนะครับเดินมา
วังวังตำนองวังตำมอง
วังตาหม่อน ตำบลอะไรครับ ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดง
พวกพวกแดงครับพวกแดง
จังหวัดระยองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
คุณลุงเลี้ยงวัวกี่ตัว
สิบหกสิบเจ็ดตัว
สิบหกสิบเจ็ดตัว
ครับ นี่นี่เป็นตัวผู้
พันธุ์อะไรบ้างคุณลุง
มีไอ้ไอ้พวกเล่ชาบาเล่ฮะบามัน
ชาโรเล่บามันแล้วก็มีบาซินลูกกระทบด้วยตัวหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ
ครับผม อ่าตอนนี้วัวทั้งหมดอยู่อยู่ที่ไหนบ้างอะฮะ
อยู่ข้างนู้นข้างนอก <laughs> ครับ
อ่าตอนนี้วัวทั้งหมด
อ่านู่นด้วยกระจายแล้วกระจายไปทั่วฮะ
อยู่ หากินตาม เนี่ยฮะพื้นที่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นที่เราไหมคุณลุง
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ที่เราเราคือว่ามามาเช่า
ครับครับ ครับ
มาเช่าเลี้ยงวัวแล้วก็อยู่อาศัยนอกจากเลี้ยงวัวแล้วเนี่ยมีทำอะไรบ้างอะ
อ่า ผมก็ปลูกผักปลูกหญ้าฮะ
ปลูกผักปลูกหญ้าด้วย
ครับผม
ครับ แต่ผมเดาว่า อาชีพหลักคือเลี้ยงวัวถูกไหม
ครับผม
ครับ อา อาชีพเสริมก็คือปลูกผักขาย
ใช่ฮะใช่
ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ครับ อย่างวัวเนี่ยคุณลุงไปไปหามาจากที่ไหนอะครับ
ทั่วไปฮะ
อ๋อ
ทั่วไป
ครับไป อ่าอย่างอย่างตัวเนี้ยซื้อมาเท่าไหร่
นี่นี่ ลูกเพาะเองฮะ
อ๋อลูกคอกเองเหรอ
ครับ ลูกคอกฮะชุดนี้พวกลูกคอกอย่างนั้นเลย
อืมเนี่ยฮะใหญ่สูง
ครับ อ่า
นะครับออก
ตัวนี้สองสองขวบฮะ
เอ่อ ครับออกดำดำเทานะครับตัวนี้
อ่า
อ่าใหญ่สูงครับมีตัวไหนจะขายบ้างไหมคุณลุง
ยังเลยยังไม่คิดเลยครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเนาะ
<laughs> ก็ยังไม่คิดเลยนะ
ครับครับ ครับ ลุงเห็นบอกว่าโรคระบาดกำลังเยอะเลยตอนนี้คอกเรามีเป็นไหม
ไม่เป็นของผมไม่เป็น
คุณลุงฉีดยาหรือยัง
ฉีดแล้ว
วัคซีนเหรอ
ครับผม
อ่าได้ได้มาจากที่ไหนคุณลุง
ไอ้ผู้ภาคผู้ภาษาก็ เขาจังหวัดอ่ะ
ครับ
อ่าหามาเขาอ่า
อืมเอามาเอามาแจกหรือว่าไง
ครับผม
อ๋อเอามาแจกให้ แล้วก็ฉีดหมดแล้ว แล้วก็โชคดีมากครับ
ครับ
คอกนี้สิบกว่าตัวไม่ไม่เป็น lumpy skin เลย
ของผม อ่าไม่เป็นเลย ครับผม อ่า
นะครับ นี่กำลังกินหญ้า นี่ก็จะเป็นอ่าเลือดผสมบราห์มัน
อ่าใช่ครับ
นะครับตัวผู้อ่ะฝั่งนู้นก็ขาวเทาๆนั้นก็เป็นเลือดผสมบราห์มันแต่เป็นตัวผู้นะครับ
อ่า นู่นนู่นนู่นเล่ชาวเล่นู่น
อีกมุมนู้นนะครับ
อ่า
ชาโลเล่
ครับ
นะครับชาโลเล่ผู้เหมือนกันมีมีผู้กี่ตัวมีเมียกี่ตัวลุง
คู่ก็ห้าตัวฮะ
ผู้ห้า
นอกนั้นตัวเมียหมดเลย
อ๋อนอกนั้นเมียหมดเลย
ครับผม
นะครับ ผู้เนี่ยทำไมเลี้ยงไว้เยอะคุณลุง
ผม จะเลี้ยงให้ให้มันโตแล้วจะขุนขายนะ
อ๋อ ตอนนี้อายุยังยังไม่ถึงเกณฑ์ขาย
ครับยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ฮะ
ครับอ่าแล้วเราไปขายที่ไหนอะคุณลุงแถวเนี้ย
ไม่พูดง่ายๆมาบอกขายก็มาแล้วฮะ เออ
อืมมีแหล่งรับซื้ออยู่แล้ว
นี่ นี่ครับ เขาผ่านมาขายไหมไม่ขาย
อืมเอา
<laughs> นี่ก็ฮะนี่ให้สี่หมื่นเนี่ย
ตัวนี้นะ
ครับผม
ตัวนี้ให้สี่หมื่นแล้วยังไม่ขายนะครับ
อ่าผมไม่ขาย ครับ ยังไม่ขาย
ครับ
<laughs> เขามาให้กันหลายหลายเจ้าแล้วบอกยัง
ตัวตัวนี้แข้งขาใหญ่มากพี่น้องครับนี่ฮะแต่เป็นอ่าบาซิน
อ่า ครับ
นะครับ สายกระทบบาซิน
คุณ สองขวบเลยแล้วลูกวัว
อ่าแต่เป็นตัวผู้ นะครับ ตัวเมียตอนนี้อยู่อยู่ตาม
อยู่ฝั่งนู้นนะผมอยู่
อยู่ตามทุ่งหญ้าฝั่งนู้นนะครับ
อ่าทุ่งยา
อีกสิบกว่าตัว
หัวผม สวยๆทั้งนั้นนะฮะหัวใหญ่
คุณลุงช่วงช่วงไหนจะต้อนเข้ามาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผม
ช่วงเย็นเหรอ
นั่นแล้ว ครับช่วงเย็น
อ๋อ โอเคไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็สอบถามคุณลุงต่อเลยแล้วกันว่า <coughs> เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วนะฮะ
สามปีแล้ว
สามปีแล้วเนี่ย เออเราเราได้ขายไปบ้างหรือยัง
ขายไปมั่งแล้วฮะ
กี่ตัวแล้วจำได้ไหม
พูดง่าย โอ้ไม่ใช่น้อยแล้วฮะ
เหรอ
ครับ
ก็คือ
ขายไปเออ
เดี๋ยวคุณลุงซื้อซื้อแบบไหนมา ซื้อวัวท้องวัว
ใช่ใช่ฮะใช่ใช่
วัว วัวหนุ่ม
อ่า
ทั้งทั้งสองแบบ
ครับ
แล้วก็มาเลี้ยงขุน
ใช่ ขุนทีหลัง
พอโตแล้วก็
ปล่อยฮะ
ขาย
ครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้ ตัวสุดท้ายที่ขายไปเนี่ย ราคากี่บาท
เจ็ดหมื่นวะ เจ็ดหมื่นไอ้เล่นะ
อ๋อ ชาโลเล่ขายไปเจ็ดหมื่น
<laughs> ชาเบเล่
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาสองหมื่นเก้าฮะ
กี่ปี
ปีกว่าฮะ
สองหมื่นเก้า
ซื้อที่เขาไปแก้วอ่ะ ตลาดนัดนะฮะ
อ๋อ ซื้อตลาดนัดเขาไม่แก้ว
ครับอ่า
ผมฟังไม่ผิดนะ พี่น้องฟังไม่ผิดนะครับ ซื้อมาสองหมื่นเก้าเลี้ยงได้ ปีหนึ่ง
ปี
ขายไป
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นอ่ะบวกกำไรเอาเองเลยพี่น้อง หาไหนหาที่ไหนได้นะครับ
เนี่ย ข้อเขาอยู่เนี่ยฮะข้อเขาอยู่เนี่ย
ครับครับ โอ้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ซื้อมาสองหมื่นเก้าขายไปเจ็ดหมื่น
ใหญ่ครับนั้นใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก
ทำ ทำให้ผมเนี่ยยิ่งอยากจะเป็นเจ้าของคอกวัวมากขึ้นเลยเนี่ยได้ยินคุณลุงพูดแบบนี้
หนาตึบเลยฮะตัวนั้น
นู่นกำลัง
นึกว่าหมูอะ
กำลังเดินมานะครับคุณป้ากำลังไปต้อนมาเพื่อจะที่มาเข้าคอก ตอนเย็นเราเสริมอะไรบ้างครับที่นี่
ผมอะเสริมหญ้า
หญ้าอย่างเดียว
ครับ
อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรครับคุณลุง
หญ้าใบเปียฮะใบเปีย
อ่าเนเปียไหม
หญ้า ใบฮะใช่ใช่
อ๋อแล้วแล้วแล้ว ปลูกเองหรือมันขึ้นธรรมชาติ
ตามไปไปเกี่ยวตามตามทุ่งนะตามทุ่งอ่ะ
อืมนี่ครับนี่นะสดๆเลยนี่นี่นี่ ผมยืนอยู่ยังได้กลิ่นหญ้าหอมๆนะครับเนี่ยฮะ
นี่ผมจะจะปนอีกทีต้อง ให้มัน ให้ได้ได้อายุก่อนเห็นไหม
ครับ
ถึงถึงจะขุนอาหาร
ครับอ๋อมีมีตัวไหนบ้างคอยเสริมให้อ่ะ
ก็ชุดนี้แหละ
อ่าไม่ไม่ใช่คืออาหารเสริมอะฮะมีอะไรบ้าง
นะ ก็มีไอ้พวกไอ้ อาหารหมูนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ อะไร ไอ้กากมันกากอะไรนะฮะ
อ๋อ อาหารหมูแล้วก็ กากมันกากมันล้างเหรอหรือว่ากากน้ำตาล
อ่า น้ำตาลด้วย
อ๋อด้วยครับผมครับครับครับ คุณลุง แรกๆเลยเนี่ยทำไมถึงมาเลี้ยงวัว
ทีแรกก็ ซื้อบ้านไว้อยู่มาบยางพรนะฮะ
ครับ
ลูกมาทำงาน
ครับ
ลูกก็พานทำงานกับผมก็คนทนนะพูดง่าย
ครับ
อยู่ไม่ได้
อ่า
โอ้ไอ้ห่า กินนอนก็ไม่ไหวนะมะหนักๆก็ ออกมาดูที่ ทำทำเลมา
ครับ
พวกก็ มีก็เลยอยู่เลยอยู่ยาวเลย
คือว่าเอาง่ายๆสรุปง่ายๆเลยคืออยู่บ้านเฉยๆไม่เป็น
ใช่ฮะ
อืมอยู่บ้านเฉยๆไม่เป็นหาอะไรทำดีกว่าใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฮะ
เอ่อก็เลยมาลงเอยที่นี่
ครับที่แรกมีตัวเดียวนะฮะ
อ่ะ
ตัวเดียวเอง
อ้าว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 ตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียว
มีตัวตัวแรกเลยเนี่ยซื้อเท่าไหร่บอกได้ไหม
ซื้อมาเก้าพันตัว
ซื้อเก้าพัน
ประมาณนี้นะอ่า
อ่าอ่าหัวหัวหัวเล็กหัวน้อย
อ่า อ่าแล้วตอนนี้ผมถ้าผมไม่ป่วยนะสามสิบกว่าผมป่วยแล้วเนี่ย
อื
ฮะ
มครับ
เป็นเลือดเส้นเลือด
อ่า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 
อ่า ไม่งั้นสามสิบกว่าแล้ว
แล้วตัวแรกเราทำอะไรบ้างขยายพันธุ์ต่อแล้วก็
อ่าใช่ใช่
ยังไงสมทบทุนไปซื้อมาเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ฮะขายขายไปก็ซื้อซื้อเพิ่มมาอีก
คือ อ่าตัวตัวตัวแรกเนี่ย หลังจากซื้อตัวแรกมาแล้วเราเลี้ยงเลี้ยงเอาลูกมันใช่ไหม
ครับ อ่า
เลี้ยงเอาลูก แล้วก็แล้วแล้วยังไงต่อถึงได้มาถึงสิบกว่าตัวเกือบยี่สิบตัวเนี่ยฮะ
พอ พอขายตัวนี้ไปมาได้ได้ราคามาซื้อมาอีกคู่อย่างเงี้ยอ่าเออใช้งั้นนะ
ครับ ครับ อ๋ออ่าอ่าอ่าพอขายตัวนั้นก็ไปซื้อคู่เล็กมาให้ให้
ครับครับ อ่าใช่ใช่
ให้มันไม่เกินต้นทุนเราถูกไหม
อ่าใช่ใช่จะได้ได้เพิ่มไปเรื่อย
แล้วก็เก็บ เก็บกำไรส่วนหนึ่งไว้ด้วยอ่าสมมติขายได้ห้าหมื่นแล้วก็ไปซื้อคู่สี่หมื่นมาถูกป่ะ
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ได้สองตัวพอมาเลี้ยงอีกสักปีสองปีก็กลายเป็นเงินแล้ว
ครับ อ่า ใช่
ถูกไหม
ใช่
อ่าเนี่ยครับเทคนิคง่ายๆของคุณลุงนะครับตอนแรกเนี่ยซื้อมาแค่ตัวเดียวครับพี่น้องซื้อมาตัวเดียวแล้วก็เลี้ยงไปสักปีสองปีพอมันขยายพันธุ์ออกมาได้ลูกแล้วก็ อ่า ไปขายนะครับ สมมุติว่าได้ ห้าหมื่น ก็
ซื้อมาอีกคู่
ไปซื้ออีกคู่หนึ่งสักสัก
เออ
สี่หมื่นกว่าๆ
ได้ อ่า
นะครับ เงินที่เหลือก็เก็บไว้เป็นเป็นค่ากินค่า
อ่า ใช่
ค่า อ่า ดูแลของมันนะครับ
ครับผม
<coughs> จนบัดนี้มีทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะ
สิบสิบหกสิบเจ็ดตัว
สิบหก สิบเจ็ด ตัว สามปี ใช่ไหม
ฮะ
สามปีเริ่มจากหนึ่งตัวปัจจุบันมีสิบ
ฮะ
สิบเจ็ด ตัวแล้ว อ่ะ เนี่ย ถ้าไม่เชื่อผมแพนกล้องให้ดู เนี่ย เนี่ย คุณป้ากำลังไปดึงมาอีกสามตัวตรงนี้นะครับ ตัวนั้นก็ท้องใช่ไหมครับแม่เนี่ย
ท้องครับท้องหมดเลยฮะ ท้องนี่นี่นี่ท้องท้องทุกตัวฮะ
อืม ครับ ครับครับ
แล้วที่นั่นก็ท้องเลยที่ที่นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ครับ
หัวท้องทั้งนั้นนะหัวใหญ่ๆอะ
แต่โชคดีมากพี่น้องครับ คอกนี้ไม่เป็นลัมปีสกิน โชคดีจริงๆครับ เนี่ยฮะ เนี่ยกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยเนี่ยอืม
กินเก่งนะ ชุดนี้โอ้โห ไอตัวที่ผมขายป่ะโอ้โห
ครับ
อยากจะร้องไห้เลยผมถึงขายอ่ะโอ้โหหญ้าเที่ยวนึงกินเกลี้ยง
ตัวไหนชาโลเล่เหรอที่ว่าขายไปเจ็ดหมื่นอะนะ
<laughs> ไอ้เล่เหรอ ฮะโอ้โหกินกินโอ้โหกินน้องชายเห็นว่าทิศของกูไม่กินบอกมาดูของกู
อืม อืม เออเออเออครับ
<laughs> ว่ากับน้องนะโอ้โหกินจริงๆเกี่ยวมาพวกผู้พูดง่ายประมาณสักครึ่งรถนะไม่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 พอมัน
ครับครับ อืม ครับ ครับ
ตัวเดียวนะ
อืม
กินทั้งวันทั้งคืนเออเรียกว่าโอ้
ครับ อ่า คุณลุงเช้ามา จนถึงเย็นเนี่ยทำอะไรกับเขาบ้าง อ่ะ เผื่อ เผื่อบางคนเขาไม่ค่อยมีเวลาเหมือนคุณลุงอย่างเงี้ย เขาจะ
อืม
จะเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
แต่ผมก็เอาหญ้าให้กินใช่ไหมแล้วก็
เช้าใช่ไหมเช้าตื่นมาเลยใช่ไหมประมาณกี่โมง
ครับ อ่าใช่ หกโมง
อ่ะ หกโมงเช้าตื่นมาหาหญ้าไว้
ครับ เอาเนี่ยใช่
ให้กินในนี้เหรอ
อ่าแล้วก็แล้วก็เอาออกพึ่งแดด
อ่า เอาหญ้าเนี่ยนะ ออกผึ่งแดด
อ่า ไม่ใช่งัวนะฮะงัว
อ๋อ อ๋อ เอาวัวไป ไปออกกำลังกาย
ครับผม
ไปเดินบ้างตากแดดบ้างเล็มหญ้าบ้างใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็เอาเข้าแบบเนี้ย
เอาเข้ามาแบบนี้ช่วง
ครับผม
ช่วงไหน ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง
ไม่ไม่ใช่
สายสาย
ประมาณสายประมาณ สิบโมง
ครับ สิบเอ็ดโมงก็พาเข้ามานี่
สิบโมงเอาออกแล้ว
แล้วเราให้อะไรต่อ
อ่า ฮะ
ให้อะไรเขากินต่อ
ก็เนี่ย อ่า
หญ้าเหมือนเดิม
ครับผม
อืม
ช่วงเรายังไม่ยังไม่ขุนอาหารน่ะ
ครับ ครับ
กินอย่างนี้ไปก่อน
ครับ แล้วถ้าเกิดว่า เกษตรกรเขาอยากจะทำบ้างอ่ะ ที่ ที่ยังไม่ใช่เกษตรกรเต็มตัวเหมือนคุณลุงเนี่ย อย่างเขาทำงานประจำเนี่ย คุณลุงว่าเขา เขาทำได้ไหม เขาจะเลี้ยงวัวได้ไหม
มันก็อยู่กับที่คนสนใจไม่สนใจฮะตรงนี้
ขึ้นอยู่กับคนเนาะ
ครับผม
ครับ แต่ อ่า คุณลุงบอกว่าไม่ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายใช่ไหม
ใช่
แค่มี มีหญ้า
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีเวลาให้เขานิดนึง
เพราะนี่เช้าผมก็ไปเกี่ยววันวันละเที่ยวเที่ยวทุกวัน
ครับ
อ่าเนี่ย
อืม คุณลุงไปเกี่ยวหญ้าให้วัน วันหนึ่งเที่ยวหนึ่ง
ครับเฉพาะงัวพวกนี้นะฮะไอ้พวกไอ้พวกนั้นก็ไปไปล่ามอ่า
หนึ่ง หนึ่งคันรถ ฮะ หนึ่งคันรถ ครับ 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 ครับ
พวกพวกตรงนี้แม่งัว
โอเค โอเค อันนี้วันนี้มาก็ได้ความรู้นะครับ ย้ำเลยว่า คุณลุงลงทุนซื้อครั้งแรกแค่ตัวเดียวราคาเท่าไหร่นะ
เก้าพัน
เก้าพันปัจจุบัน
ตอนนั้นไม่ไม่ไม่แพง
ปัจจุบันผ่านไปสามปีตอนนี้คุณลุงมีวัวสิบเจ็ดตัวแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าหนึ่งตัวแล้วไม่เคยขายเลยนะครับคือขายแล้วก็เอาเงินมา
อ่า เพิ่มมาเรื่อย
อ่าเอาเงินไปซื้อเรื่อยๆแล้วก็กำไรส่วนต่างก็เก็บไว้เอ่อเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะครับก็เปรียบเทียบดูแล้วกันฮะว่าถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ อ่า
<coughs> เลี้ยง เลี้ยงอะไรที่แค่เลี้ยงสามปีแล้วจะได้จะได้จะได้ขนาดนี้จะมีต้นทุนขนาดนี้แล้วอยู่ในเนี้ยอ่ะผมบอกได้เลยครับ หลายแสนนะหลายแสนแน่นอนเพราะว่าเกือบยี่สิบตัว
หลายหลายหลาย
นะครับ
หลาย
ตัวตีไปตัวละสามหมื่นอ่ะ
อ่า
อ่ะตัวตีไปตัวละสามหมื่นเนี่ย อ่าพี่น้องไปบวกเอาแล้วกันไปคูณเอาแล้วกันว่าตอนนี้คุณลุง มีเงินเก็บเท่าไหร่อ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับโอเคคุณลุงรบกวนไม่มากช่วงสุดท้ายอ่ะฝากอะไรถึงพี่น้องคนที่คนที่ชอบวัวเลี้ยงวัวหน่อย ฝากอะไรดี ถ้าเขาอยากจะเลี้ยงเนี่ยคุณลุงจะแนะนำเขายังไง
ก็พูดง่ายๆก็เขาจิตสนใจบ้างเปล่าวะ
ครับ
ต้องทำแบบผมเนี่ยโอเค
ครับ
ต้องดูแลเขา
ครับ
เกี่ยวหญ้าเขากินอาหารเขากินแค่นั้นนะฮะ
ครับ โอเคก็คือคุณลุงน่าจะหมายความประมาณว่าอ่าต้องมีใจรัก
ค่ะใช่ฮะใช่
อ่าต้องรักในสิ่งที่จะทำ
ถ้าคน ใช่
อ่าแล้วก็มีเวลาให้เขานิดหน่อยก็คือว่า
ครับ
อ่าหาหญ้าให้เขาดูแลเขานิดนึง
ถ้าคนรักจริงๆนะพวกของพวกเนี้ย
ครับ ครับผมครับผมเอาละครับอ่าตรงนี้วันนี้คุณลุงยังไม่ขาย
ที่แรก ที่แรกผมอยู่ผมอยู่แกลงนะเนี่ยอยู่อำเภอแกลงเนี่ย
นะแต่ อ่ะ ครับ
แล้วก็ย้ายมาอยู่เนี่ยที่ลูกมาทำงานแล้วก็มาซื้อบ้านเนี่ย
อ๋ออ่ะครับครับ
อยู่แกลง เนี่ย
มาย้ายมาอยู่ตรงนี้สามปีเนาะ
ครับ
ประมาณสามปี นะครับอ่าส่วนที่ที่ขายคุณลุงก็มีที่ขายอยู่แล้วที่ซื้อก็ อ่าทั่วไปนะครับตามตลาดนัดบ้างตามคอกต่างๆบ้างนะครับอ่าสำหรับคนที่
ครับ
อยากจะเลี้ยงเนี่ยอ่า ตัดสินใจได้เลยนะครับช่วงนี้
ผมว่าดีกว่านะ
โรคติดต่อก็ ค่อนข้างจะเงียบๆแล้วนะครับแถวเราไม่ไม่ระบาดเยอะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณลุงมากครับผมขอบคุณครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ พูดจาภาษาวัวได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ถ้าผมถ้าผมไม่ป่วยนะโอ้